ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง เสียดายเวลา การทำบุญให้ทานพวกเราก็ฝักใฝ่สนใจกันอยู่ ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่การ เจริญสติการสังเกตการวิเคราะห์การเกิดการดับของใจ หรือว่าการเกิดการดับวิญญาณในกายของเรา วิญญาณในขันธ์ห้าของเรา ว่าทำไมเขาถึงเกิดลักษณะที่ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นยังไง ใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างไร เจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆจนเป็นอัตโนมัติ จนใจของเราคลายออกจากความหลง ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม หรือว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง การตามทำความเข้าใจ การรอบรู้ในกองสังขาร การรอบรู้ในความคิด การรอบรู้ในโลกธรรมแปด มีอยู่หมดทุกอย่างเลย อยู่ในกายของเรา วิญญาณก็อยู่ในกายของเรา แต่เวลานี้วิญญาณของเราชอบเกิดชอบคิดชอบเที่ยว สารพัดอย่างที่เขาจะหาเหตุหาผลส่งออกไปภายนอก ทั้งส่งออกไปภายนอกทั้งรวมกับขันธ์ห้าด้วย ทั้งรวมกับสติปัญญาด้วยไปด้วยกันพุ่งไปด้วยกันหมด ในหลักธรรมท่านให้จำแนกแจกแจงแยกแยะออกให้เห็นเป็นคนละส่วนคนละชิ้น แต่เขาก็รวมกันอยู่ ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันหรือว่าสติรู้กายนี้ของเรายัง ไม่ต่อเนื่อง บางทีก็มีบ้างกระปิดกระปลอย บางทีก็ไม่มี บางทีก็มีเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว อย่างเช่นการควบคุมจิต เวลาจิตเกิดความโกรธ เวลาจิตเกิดความอยาก รู้จักควบคุม อันนี้ก็เรียกว่าช่วงนั้นมีสติควบคุมใจควบคุมจิตอยู่ แต่การสังเกตการวิเคราะห์ให้ต่อเนื่องทุกอย่างทุกเรื่อง จนกว่าใจเราจะคลายออกจากความคิดตรงนี้แหละ ไม่ค่อยจะมีกัน เท่าไหร่เวลาเกิดความทุกข์ทีถึงจะไปสนใจดูก็เลยรู้ไม่ทัน เราต้องพยายามดูพยายามรู้พยายามศึกษาทำความเข้าใจกายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ขณะนี้ใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีความแข็งกระด้างหรือว่าจิตใจของเรามีอคติมีมลทิน หรือว่ามีความกังวลฟุ้งซ่านอะไรเราก็รู้จักฝึกหัดขัดเกลาตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ได้บ้างไม่ได้บ้างเขาพยายามทำดีกว่าไม่ได้ทำ ทำอยู่บ่อยๆทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ เอาชนะตัวเราแล้วเราก็จะชนะหมดทุกอย่าง ธรรมะเป็นเรื่องของตัวเราเป็นเรื่องของเรากายของเราคือก้อนธรรมใจของเราก็คือองค์ธรรม ตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เราไม่เห็นต้นเหตุไม่รู้ลักษณะฐานที่อยู่ของเขาเรารู้อยู่ตั้งแต่ว่าคิดก็รู้ธรรมก็รู้มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้น เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจบ่อยๆชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะสงบนิ่งได้ นี่การดับการละไม่มีมันก็ยากที่จะ สะอาดบริสุทธิ์เราก็ต้องละกิเลสด้วยเจริญพรหมวิหารด้วยทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันเข้า สร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดให้เต็มเปี่ยม ทำบุญให้กับตัวเราเราละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันหมั่นเพียรเพิ่มความรับผิดชอบรู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจรู้จักแสวงหา อะไรประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาคำว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรสอนเรื่องสมมุติสอนเรื่องวิมุตติคำว่าสมมุติเป็นลักษณะอย่างไรวิมุตติเป็นลักษณะอย่างไร ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงสิ่งพวกนี้ เราก็ต้องพยายามทำตามการเจริญสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้รู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นมหาสติมหาปัญญาเป็นอย่างนี้การละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้มันมีหมดนั่นแหละ เว้นแต่ว่าพวกเราจะขยันหมั่นเพียรทำความเข้าใจศึกษาให้ถึงจุดๆนั้นหรือไม่เท่านั้นเองรู้แล้วเห็นแล้วเราละได้อีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเราก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระวายมบชีทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายเมื่อเรารู้จักแนวทางแล้วไปทำความเพียรกัน ไม่ว่าจะทำการทำงานหมั่นสังเกตใจปรับสภาพใจให้ใจรับรู้ อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา ทุกอิริยาบถ เรามีสติคอยดูรู้ใจของเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จนกระทั่งนอนหลับถ้าความเพียรของเรามีเพียงพอกำลังสติของเราเป็นมหาสติแม้ตั้งแต่กระทั่งเวลาเราหลับเราก็ยังรู้ใจของเรา เราก็ต้องพยายามเอาพยายามอย่าไปทิ้งบุญในการทำบุญในการให้ทาน การสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างประโยชน์ใครได้ยินข่าวทราบข่าวก็ช่วยกันทำจากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็แทบไม่มีอานิสงส์แห่งบุญไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สำเร็จลุล่วงลงไปด้วยดีพวกเราจงมาอนุโมทนาสาธุร่วมกันก็จะได้มีอานิสงส์แห่งบุญนั้นๆในสิ่งที่พวกเราทำเอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ